แค่ไปยัง ควายครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูควาย แม่ครับ น้ำหมดเลยล่ะ ท้ายครับ นี่สวยๆครับ สูง140แม่นี้ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอสองครับ พบอัตลักษณ์ควายไทยครับ แม่สูง140มีลูกไปตัวหนึ่งแล้วเพิ่งแยกลูกไป แยกลูกไปจากเดือนแล้ว2 เดือนแล้วบ่ฮะ2 เดือนแล้วเนาะ อ้วนขึ้นอย่างเนาะ ตอนนี้อ้วนเต็มๆครับ
เงิน ยากมันมีก็รอหา ว่าถึงยี่ขนาดเลย
นี่ครับดูหน้าครับ โยกมาโยกมา มุมนี้เห็นชัดกว่าครับ แม่ผสมเจ้าไม้ไปวันที่4นะครับ
ไอ้บิ๊กบุรีรัมย์
บิ๊กบุรีรัมย์ที่โอ้ แม่ผสมบิ๊กบุรีรัมย์ครับ ผสมวันที่4
บิ๊กบุรีรัมย์
ผสมวันที่ ผสมบิ๊กบุรีรัมย์วันที่4ผ่านมาครับยังไม่ผ่านรอบครับ ใครสนใจ ควายแม่ครับสูง140บวก อ้วนๆครับตอนนี้ งามๆครับ โอ้เก็บหางจังเลยวะ ดูท้ายครับท้ายเต็มๆครับ เอียงข้างให้หน่อย จับได้บ่เนี่ย รถคุณ นี่ครับ แม่เชื่องเชื่องครับ สูง140เจ้าของเปิดราคาไว้เท่าไหร่ 150,000 บาทครับ แม่ เพิ่งผสมบิ๊กบุรีรัมย์ไปครับยังไม่ผ่านรอบครับได้15 วันแล้ว ใครสนใจมาดูครับ หรือโทรมาก็ได้ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมพิมพ์ลงให้อีกทีนึงครับ ตาแต้มเกียมจำอ่องคอสอง รองเท้าขาว ตามตำราควายไทย แต่มันเก็บหางไว้ไม่โชว์หางเลย หางสวยครับท้ายสวย ท้ายสวยครับมะนาวตัดหรือไม่ตัดไม่รู้ ลูกที่สองในท้องครับเพิ่งแยกลูกแรกไป ลูกแรกได้ประมาณ6 เดือนบ่5 เดือน6 เดือนบ่ โอ้ลูกแรกประมาณ3 เดือนครับ แยกไปเพราะว่า
ไว้มันที่น้อย
แม่มันอ้วนครับ
นี่อ่อนท่านเลย แค่ ไว้น้อย
ดูสีสันครับ ดูขนดูสีสันครับหนังหนา หนังหนาตาสวยเขางาม ไอ้สวย ราคา150,000 บาท ควายอยู่บ้านร่องบงครับ ตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สนใจมาดูได้ครับหรือว่าจะโทรมาเดี๋ยวเบอร์โทรผมพิมพ์ลงมาให้อีกทีนึง มันมืดหน่อย ไม่ค่อยสวย
นอน ไว้ในกลุ่มทับไปน้อย
สวยเชื่องๆครับ ก็มารับชมฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Angkor King Channel ครับ มีวัวมีควาย ทำเกี่ยวกับซื้อขายวัวควายหรือ ใครอยากโชว์ควาย ฟาร์มไหนอยากโปรโมทฟาร์มติดต่อมาครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ วัวควายในช่องทุกตัวเจ้าของขายเองครับ ทางช่องเป็นสื่อในการซื้อขายเท่านั้น ดูหน้าอีกทีนึง ขาครับดูเล็บ ดูเล็บอีกหน่อยครับลืมบอกเล็บไป เล็บกะลาครับตอนนี้เล็บกะลาเล็บแข็งแรงครับเล็บ เล็บดูขา สูง140บวกครับตัวนี้ เล็บสวยๆเล็บแข็งแรงครับ โอเคครับ มารับชมฝากกดติดตามนะครับ